สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่กันนะครับ ภารกิจเราทริปนี้ก็คือตามหาไก่ทอดหาดใหญ่ในตำนานนี่เอง วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มมานะครับสองคนครับ สองกับตุงเมฮะก็จะเป็นสายกินไก่เหมือนกันนะฮะซึ่งทริปนี้นะครับคือเอาจริงนะตอนเด็กๆอ่ะเราเห็นไก่ทอดหาดใหญ่กันมาแบบนานมากแล้วก็อยากรู้ว่าต้นตอจริงๆเป็นยังไง วันนี้พวกเราก็เลยซื้อตั๋วกันมาหาดใหญ่เลยนะครับเพื่อมาตามหาไก่ทอดหาดใหญ่กัน เดี๋ยวมาเจอกันครับเพื่อนๆเราจะพาไปดูกันว่า original เขาจริงๆนี่คืออะไร ทำไมมันถึงดังได้ขนาดนี้ ไป นี่สองหยิบกระเป๋าให้หน่อยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ ตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าเราแล้วทุกคน ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปรับรถนะครับเราเช่ารถไว้แล้ว จองผ่าน Facebook เรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าเจอกันที่ประตูแปด เดี๋ยวเราก็จะไปเอารถเช่าแล้วก็ จะขับ เล่นๆกันนะครับ ไปหาอะไรกินแล้วก็ไปหาไก่ทอดหาดใหญ่ตามภารกิจ ตอนนี้เราไปหาประตูแปดกันก่อนประตูแปดครับ
แปดใช่ไหม
ไปครับตอนนี้เราก็ได้รถเช่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวพาไปกินติ่มซำกันก่อน
ก็เดี๋ยว
น้องบอกไปสาขาหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะไปกินติ่มซำก่อนนะครับ
มี location ไหมเราไม่รู้ว่าที่พี่เขาแนะนำไอ้เนี่ย
เอาวะ เออ
อะไรวะอันแรกก็ประตูเมืองเก่า ภูเก็ต
ฮะภูเก็ตเหรอ
ประตูเมืองเก่าเว้ยประตูเมืองเก่าหาดใหญ่
หาดใหญ่
<laughs> สงขลาสงขลาเขาบอกอยู่ในตัวเมืองสงขลา
เอ้ยเออเอาอันเดียวกัน
ประตูเมืองเก่าสงขลา
แล้วก็เกาะอะไร
อันที่สองก็เกาะยอ
เกาะยอใช่ไหมที่
แต่น่าจะเป็นที่กินอาหารแล้วมั้งที่พี่เขาบอกอะที่
ที่ขับรถข้ามไปได้เลย
เออขับรถ ขับรถขึ้นสะพานได้เลย
แล้วก็ที่สำคัญเราไก่ทอดหาดใหญ่
หาดใหญ่
เขาตอบต้องเป็นร้านตรงกลางมันจะมีสามร้าน
<laughs> นี่แหละ
ต้องเป็นร้าน ร้านตรงกลาง
มันจะยากตรงร้านตรงกลางเนี่ยแหละเชื่อกูสิ
ใช่
แต่เขาเปิดแค่สองร้านอะ
เขาบอกกระเทียมเจียวอร่อยมากกรอบ
หอมเจียว
เนี่ยเลี้ยวขวา
เคี้ยวไปแล้วกรอบ
หอมเจียวไม่ใช่กระเทียมเจียว
อ้าวหอมเจียวเหรอ
เออ
เดี๋ยวจะรอดไหมเนี่ย
ว่าไม่น่ารอดตั้งแต่ภูเก็ตแล้ว
ทริปนี้
ข้ามแยกนี้ไปแล้วก็แยกหน้านะ
ไปครับโอ้โหหาที่จอดกว่าจะได้
เหมือนหนูกำลังจะไปลงเจอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ตอนนี้เหมือนพอจะไปลงเจเลย ไปครับตอนนี้เราก็
ตรงนี้มันไม่
เราก็เดินไปร้านอะไรนะ
โชคดีแต้เตียบ
ตอนเดี๋ยวจะแต้เตรียมนะครับก็เมื่อกี้ผ่านร้านแล้ว คิวคิวโคตรค่อนข้างเยอะเนาะคิวเยอะมาก เรากำลังเดินไปกินข้าวนะหิวมาก ความจริงนี่กินข้าวเช้าตอนเจ็ดโมง ตอนนี้สิบโมงแล้ว
เจ้าของรวยแย่
ยังไม่ได้กินเลย
มันต่อ
ไม่ใช่ มันไอ้นี่ด้วยร้านมันแคบแบบ
อืม
ร้านมันเล็ก
ร้านมันเล็กมันเลยมีโต๊ะน้อย
นู่น โอ้ยมันเหมือนไทยมุงบางอย่าง
นู่นครับโอ้โหเหมือนไทยมุงเลยครับอยู่นู่นนู่นไปพวกเราไปกัน นี่ครับเป็นติ่มซำเขา
หยิบเลยสิ ถ้ากินก็หยิบเลย
หยิบเลยตุ้มเมย์หยิบเผื่อเลยอ่อนเอาอะไรอ่ะไหนอ่ะ
ถ้ากินก็หยิบเลย
อันนี้ก็จะเป็นร้านติ่มซำชื่อดังนะฮะ
หยิบมานั่นแหละ
คนเยอะจริง โอ้นี่ อ๋อ
เป็นพวกซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ย
อืมจะมีซีฟู้ดด้วย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างไหน
อ๋อแล้วเขาก็ไปย่างให้ใช่ป่ะ
ไปนึ่ง
เอาไปนึ่งให้ หยิบเลยหยิบเลยสองหยิบมา
อย่างนั้นเดี๋ยวพวกหนู
หยิบเบอร์เผื่อไปเลยนะ
จัดการเลยนะหนูจัดการเลยนะ
ร้านนี้ก็ต้องไปสั่งอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็จะนึ่งให้ แล้วค่อยจะมาเสิร์ฟที่นี่
ชา
โอ้
ขอบคุณครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ปกติไง
อ๋อมากุเตะ
ครับผมขอบคุณครับ
ซาลาเปาไส้ปิ้นนะครับซาลาเปาเผือก
ไส้เผือก โอ้ my god
เรามาดูวิธีการกินที่ถูกต้องกัน
โอ้ my god
ไหน
นี่ดูดิเห็นป้าไส้มันทะลักออกมาเลยโอ้
อุ้ยซาลาเปาเผือกไส้ทะลัก
my god
ไส้ลวกปากแน่นอน
มีไส้ทะเล
โอ้โห
พี่บอยพี่บอยทำเหมือนแบบมันไม่ร้อนอะ
อร่อย
รอยน็อตหน้าตาอร่อยไอ้น็อตโทรไปหน่อยดิหน้าตาอร่อยทำไงเพื่อน
อืมอร่อย เย็นแล้ว อ่า อร่อยแต่ว่าทีเด็ดเลยอันนี้ อือหือ ดูการกินก็รู้แล้วว่ามันอร่อยแค่ไหนเป็นไงมั่ง อืม อันนี้เรากินติ่มซำกันเสร็จแล้วนะครับทุกคน อิ่มมากเมื่อกี้อ่อนกินอ่อนกินเยอะไหมเมื่อกี้
อิ่มมาก เมื่อกี้ลูกกินเยอะ
โอ้ลูกกินเยอะเลย
ใช่
ตอนนี้เราก็เดินไปต่อ เดินทางไปต่อเดี๋ยวดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี กูจะแดดร้อนมากครับทุกคน ก็ถ้าใครมาหาดใหญ่นะครับก็มากินร้านนี้ได้คนเยอะจริง
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
หญิง
เมื่อกี้สั่ง
เข่งละยี่สิบห้า
เมื่อกี้สั่งกันไปเยอะมากเนาะสี่สิบ
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองถาดครับ ก็จะตกประมาณอยู่ที่พันห้าร้อยบาท ก็ถ้ามาหลายคนก็ไม่แพงครับ คนละไม่กี่บาท ขึ้นรถเร็ว ผ่านไปไหน
โอ้ย ร้อน
คือตอนนี้กำลังจะไปคาเฟ่กันนะครับแต่สุดท้ายกลับมาที่ติ่มซำ
ซึ่ง ที่เดิม
ใช่ติ่มซำ
เอ้ยนึกว่านี่เซอร์เคิล ตอนนี้เรามาถึงร้านคาเฟ่ซานโตเน่นะครับ
ซานโทนี่
ซานโทนี่แล้ว แต่อุ้ยใครอะอ๋อไอสองตกใจหมด
ใครไม่รู้ เกิดยังไงก่อน
มาทุกคนเราไปดูกันว่าร้านเป็นยังไงบ้าง นี่
โอ้ยอิ่มมาก รอคนอื่น
นี่ครับคาเฟ่ทุย ซานโทนี่คาเฟ่ เฮ้ยสวยอ่อน ตอนนี้เราไปอยู่ที่คาเฟ่กันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะบรรยากาศดี
เอาอ่อนค่ะ
มาให้หนูถือให้ไหมมาให้หนูถือของให้
กาแฟ
กาแฟครับอันนี้จะมีเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับพี่เป็นโกโก้มะพร้าวข้างล่างจะเป็นน้ำมะพร้าวแล้วก็ข้างบนจะเป็นโกโก้ครับ
อืมงั้นก็
พออยากกินกาแฟ
กาแฟ
กาแฟนี่ครับ
นี่ป่ะคะลาเต้เขานะ
ใช่ครับลาเต้ลาเต้มะพร้าวครับพี่
งั้นเอาเป็นลาเต้มะพร้าวก็ได้
ลาเต้มะพร้าวได้ครับผม
คืนนี้ไม่ต้องนอนละมาขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
อันนี้ก็เมนูประจำเรานะครับ ชามะนาวหวานชื่นใจ อันนี้ก็เป็นแก๊งถ่ายรูปคาเฟ่นะครับ เราก็จะเห็นกันการสร้างภาพของแต่ละคน ดูครับ
การสร้างภาพเป็น
อันนี้คือการสร้างภาพนะครับ เวลาเขามาคาเฟ่กัน เราก็จะแฉให้หมดครับ
เชยไหม กินไม่เป็นอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปกันที่เกาะยอนะฮะ เกาะยอนี่เราสามารถเอารถข้ามไปได้เลยนะครับ จะมีสะพานที่ยาวที่สุด ในสงขลานะครับ ในประเทศไทยด้วย
อันนี้เหรอคะสะพานนี้เหรอ
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่า
สะพานติดไง สะพานนี้แหละ
อ๋อเนี่ยสะพานเนี้ยแหละสะพานติล
ใช่สะพานนี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สะพานติลสุน เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆมาดูกัน
พลเอกเปรมไง
ก็จะเป็นสะพานที่ เชื่อมจากฝั่งเมืองนะฮะ ไปที่เกาะ เกาะจะอยู่บริเวณทะเลสาบ ใจกลางของสงขลาเลย นี่เรามาดูฝั่งนี้กันครับ ก็จะเจออมพลอยด้วย มาดูฝั่งข้างหน้านะครับ ก็จะมี ตุมเมกับสองครับ เป็นผู้ร่วมทริปไปด้วย ยาวเหรอ
เขาบอกให้กั้นหายใจนะลูก
ถึงแล้วเนี่ย
ตายพอดีตอนนี้
คืออ๋อคือสะพานเนี่ยมันยาวสุด
ยาวสุดของในการข้ามเกาะ
ของ ของการข้ามเกาะในไทยเพราะว่ามีแค่ที่เดียว
ต้อง ใช่
อ๋อ
มีภูเก็ตไงภูเก็ตสั้นกว่านี้ไง
อ๋อ มีมีสองที่ที่หนึ่งก็คือภูเก็ต
ไม่ ไม่ต้องดูในกล้องหรอกข้างนอกก็เป็นคนจีน พอสอง
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ร้านมหัศจรรย์เกาะยอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารที่นี่เป็นไง
ฮะวันนี้
อันนี้ก็มาอยู่กับร้าน
มหัศจรรย์เกาะยอนะครับ
เกาะยอก็มีอะไรแนะนำบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยครับเชิญครับเชิญครับ
เข้าเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับ
เชิญครับ
อันนี้ก็ทางเข้าร้านนะครับ
ได้ครับผม
อ๋อ นี่นี่นี่เป็นเจ้าของใช่ไหมเนี่ย เราเป็นเจ้าของใช่ไหมเนี่ย
กึ่งกึ่งครับ
เขากึ่งกึ่งเหรอ เคยมาป่ะ
ครั้งเดียว
อ๋อเหรออ๋อ ตอนนี้เราก็เดินเข้าร้านกันแล้วนะครับนี่
นี่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำโซนห้องน้ำ
ก็จะ
ดูประมาณเจ็ดคนแล้ว
เป็นสไตล์แบบ สวยงามอยู่นะ
มึงมาอีกหนึ่งก็มึงมาอีกหนึ่งก็แปด
มีเมนูขนมนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูของหวานอืม โอ้ยทำเมนูเป็นป้ายนี่ด้วยนะเป็นโต้คลื่น
กินแวบปั๊บคนดังไงแบบ
นิดนำหิวจัดเดินนำก่อนแล้วเอาเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งหิวจนหัวเถิกเลยสัตว์
จะรออยู่ไหนเนี่ย
แต่วันนี้แดดแรงนะโน้ต
แดดแรงครับแดดแรงครับผม
ปิดไฟได้ป่ะโน้ต ปิดไอเนี้ยพระอาทิตย์หน่อยเดี๋ยว
เอาไว้ที่ไหนอยู่ข้างใน
อันนี้ก็จะเป็นป้ายเวลคัมนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะป่าชายเลนเหรอ
อ่าไม่ครับอันนี้นะ
อันนี้ไงแหลมเสด็จไง
อ่าอะไรนะ
เอ้ยทะเลสาบ
อะไรนะ ทะเลสาบเอ้ยไม่ใช่เพื่อน
ใช่ป่ะ ไอสองหมอทะเลสาบ
ทะเลสาบเหรอ
เออ
เลยสาบ
ไปไปดูกันต่อ นี่เกาะยอก็จะอยู่กลางทะเลสาบนะครับ ของสงขลา ก็คือวิธีการทำนะครับสาหร่ายเกาะยอถั่วพู
ไอ้ใบเนี่ยคือกินกับไอ้นี่ใช่ไหม
เปลี่ยนใบแล้วกันเนี่ย
เอ้าทำไมเปลี่ยน
คล้ายๆกับ
กินหมดแล้ว
อ่ะแล้วมันสาหร่ายยังไงอ่ะ
นี่ไง
เอ้า
นี่อันนี้คือสาหร่าย
นี่มันเส้นหมี่
มาเส้นหมี่ป่ะตอนแรกก็งงๆ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เส้นหมี่อันนี้เลยคือสาหร่ายแล้ว
มั่วไปเรื่อย ฮะ
หรือสาหร่ายเหรอ
เป็นสาหร่ายของกอยอ
เหรอ
ไม่นึกว่าสาหร่ายที่เป็น
ใช่
เขียวเขียว
เขียวๆเล็กเออ
อันนี้แหละเขาบอกว่า
กูไม่ค่อยอยากเชื่อมึงเลยว่ะวิทย์อันนี้จริงไหมนก
อันนี้เขาบอกแล้วเมื่อกี้
อันนี้จริงใช่ไหมเนี่ย
ก็งงๆเหมือนกันนึกว่าอันนี้เหมือนกับหมี่ผัด
เขาเขาบอกเมื่อกี้ไง เขาบอกว่าเก็บมาจากเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ไอ้วิทย์ลองดิ
แล้ว
น้องเมย์มันต้องห่อไก่นั่นนะ
เออ อ๋ออันนี้ต้องห่อด้วย
ทำไมมันเปียกอ่ะ
มีน้ำจิ้มบ้างน้ำจิ้ม กินโชว์หน่อยครับ
พี่ทำไมพี่ทำไมลองกินแต่ใบเลย
อย่างรั่วเลย
อร่อยไหม
เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
มันคือเมี่ยงคำ
คือเมี่ยงคำนี่เอง
แล้วไม่ขำเหรอ
มันคือเมี่ยง
มะพร้าวอ่ะเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
อันนี้ครับนี่การชิมต้มยำของเวท
ต้องมีอะไรด้วย
รีวิวรีวิวให้เวทเวทเป็นนักชิม อันนี้ต้มยำของเกาะยอนะครับ
เกาะยอนะคะ
เป็นไงบ้างเวท
กินเหมือนต้มยำ
กลมกล่อม ก็ออกกลมกล่อมหวานๆนิดนึง
อืม
โอเคครับได้
โอเคไหมอ่ะยอ
แต่วิเวทข้าวสวยเกาะยอเป็นไงบ้าง
ข้าวสวยเกาะยอนะครับ เป่าก่อนนะครับมันร้อน
จริงจังเป็นไงครับ
อันนี้น่าจะเป็นข้าวหอมมะลิเกาะยอ หุง
ไม่ใช่เขาบอกข้าวไดโนเสาร์
หุงก็แล้ว ข้าวไดโนเสาร์ ไม่รู้โอเคอร่อย
อร่อยทอดมันกุ้งเกาะยอนะครับนักรีวิววิทย์ครับเป็นไงครับ
อ่า นี่กับกินกับน้ำน้ำน้ำจิ้มบ๊วย
กินน้ำแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เลย
กรอบนอกนุ่มในครับอร่อย
อือหือ
อร่อย แล้วก็คำหนึ่ง
กำลังดีไหมบางบางบางที่มันไม่สุกนะข้างในอ่ะ แต่ที่นี่เป็นไงบ้าง
สุกกำลังดีครับไม่ร้อนมากไม่ไม่ต้องเป่า
อืม
ร้อนกำลังดี
เอาถ้วย
คือยำเกาะยอนะครับ
ถ้วยเล็ก
น้ำก็ยอ
นักรีวิววิทย์นะครับ
เราจะเป็นวุ้นเส้นก่อนแล้วกันกับปลาหมึกนิดหนึ่ง
ๆนึกว่าก็ไปกินยาไขมัน
<laughs> สั่งไม่ติดครับ อ่ะปลาหมึกปลาหมึก
ไม่ได้กินอ่า
เมื่อคืนไม่ได้กินยาไขมัน
เป็นไงครับยำกอยอ
อร่อยดีครบครบรส
ครบรสอะไร
มึงตักแต่ปลาหมึกไปแม่เหรอเมื่อกี้ บอกครบรส
เค็มเปรี้ยวครบรส
กินแต่ปลาหมึกบอกครบรสยังไม่กินไม่หมดเลย
เอ้นี่มันโกหกนะเนี่ย
อันนี้ลองวุ้นเส้นลองวุ้นเส้น
อ่า
ลองลองกะหล่ำปีข้างๆ
อืมอร่อยครับเด็ด
อัน
ปลาหมึกไข่ต้มหวาน
ตาย
หมึกไข่
ต้มหวาน
ต้มหวาน
ไข่ต้มหวานอ่ารสชาติเป็นปลื้มมั้ง
หวานครับ
หวานไข่เป็นปลื้มมั้งไข่เออไข่เป็นปลื้มมั้งแข็งดีไหม
นอกนอกจากหวานนี่มี
ไข่แข็งดีนะ
ไข่แข็งดีนะคุยเถอะ
เอาเอาเอาแกงส้มมาลอง
แกงส้มลองแน่เอา
น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุป
เอาน้ำไม้เอาลองสดเร็วเปรี้ยวไม้น้ำ
นี่แกงส้มปลากระพง
ไข่
ขำอย่างเดียว
หอมหอมหอม
หอมรสชาติถึงเครื่องดีนะ
ห้อมห้อมสิบใส
ไหม
อืม
ได้ไหม
อร่อยปลาผงซอสหมักเนื้อแดงแต่ว่าร้อน
ไอ้กินกับข้าวสวยร้อยใช่ไหม
โอเคบ้านอร่อยเนื้อสดมากปลากระพง
เฮ้ยแป้งใต้ดิ
ปลาพงเนื้อสดมาก
เนื้อสดใช่ไหม
มันไม่ได้พูดได้นะ
เนื้อ
ฟังไม่รู้เรื่องอีกตัวเลย
เจอไอ้เสแทรกเข้ามาเอานั่งกินนั่ง
เปล่าเปล่ากำลังให้มัน
ตามด้วยใบกะเพรา
มุมมุมนะมุมนักเรียนมันต้องเบียวๆหน่อย
คนเหนียว
นี่เป็นห่อหมกทะเลนะครับ เราเอานี่ออกก่อนแล้วเราก็ค่อยๆฉีก
พูดได้
ค่อยๆฉีก
พูดได้สิ
อ่า
ไม่ยอมพูด
ห่อหมกทะห่อหมกทะเล อันนี้ก็จะเป็นกุ้งปลาหมึก
ที่ลาซานกันก็มีห้องวิทย์คณิตหนึ่งศิลป์คำนวณหนึ่งแล้วก็
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ไป
หนึ่งศิลป์ภาษาก็คือศิลป์จีน
อืมไม่พออ่ะ
อืม
เยอะนะ
อร่อยหอมเครื่องเทศหอมกะทิทุกอย่างเขาสดหมดเลยทอดมาเลยสั่งกุ้งสั่งมึก
แต่ว่าคุณยังกินลงไม่ถึงข้างล่างมันครบได้ไง
เออเฮ้ยอย่าหลอกคนดูครับ เอาเอาขอให้เต็มเต็มๆหน่อยดิ
หอมกะทิมาหอมเครื่องเทศ
จะพูดจะพูดได้หรือไม่ได้จริง
อันนี้อะไรวะ
ปลาทอด
อันนี้คือน่าจะเป็นปลาทอดอ่ะ
เนื้อปลาไปทอดปลากระพง
ก่อนนิดนึงอืมอร่อย
น้องพัก
เป็นเนื้อปลาตามด้วยไม่โหระพาอืมอืมอร่อยสุดยอดเลย นี้เป็นเนื้อมะพร้าวเผาเกาะยอจะกินเนื้อข้างในเราต้องแกะก่อนเทคนิคมันง่ายๆใช้ช้อนแควกลงไปครับแควกแควกแควกลงไป มันก็จะได้เป็นชิ้นออกมา
อันนี้มะพร้าวเขาเผาเลย
มะพร้าวน่าจะใกล้พาชาปนกิจแล้วครับ
ใช่เลยวะ
ใกล้แล้ว
มันจะเป็นแบบ question ถามตอบ
อ่า อันนี้เดี๋ยวให้น็อตชิมครับ อ่า พอดีมันต้องใช้อีกช้อนหนึ่ง อันนี้ช้อนมันไม่
ชิมชิมชิม
อ่าให้น็อตชิม
เอาปลายช้อนนั้นดิฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อืม เอามาแควกต่อมาแควกต่อ
แควกต่อยังหมดยังหมดยังหมด มันยังไม่หมดมีเต็มลูก
นิ่มไหม
แข็งไม่มันจะมันจะเจ็บมือ
แข็งโป๊ก
ฝั่งนู่นอ่ะเราจะแบบ อันนี้มันจะไม่ออกเป็นลูกแล้วเพราะว่ามันเผาไม่สุก มันเผาแบบ
ให้ใส่ชิมให้ใส่ชิม
มันเผาแบบไหนอ่ะ
ตลกอ่ะ
มันเผาแบบไหนอ่ะปะ
มันเผาเนื้อยังไม่ยังไม่หลุดเลย
ตื่นเต้น
หลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
หลุดเลยเหรอ
จานมาใส่ไหมอ่ะหลุดหมดแล้วเนี่ย
เอามาใส่ในน้ำปะ
มันออกไม่ได้เพราะว่ามันเล็กมันเล็ก
อันนี้เป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรครับ
อันนี้พันธุ์ดำเนินสะดวก
มันส่งมาหรือว่าปลูกที่นี่
ปลูกเป็นมะพร้าวก่อยอแต่ว่าพันธุ์ดำเนินสะดวก
ใช้ดินอะไรครับผมพันธุ์ดำเนินสะดวก
อันนี้ใช้ดินขี้เลน
ทำไมมึงกลับไปไกลจังวะ
ไปลาลีเลยเหรอ
ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะเก่งอยู่
เกลี้ยงอยู่นะ
อันนี้แค่ซอฟๆอันนี้เอาไปกินเหล้าต่อ
ไหนๆเว้นให้ดูได้เกลี้ยงบ้าง
เกลี้ยง
เก่งไหม
แควกได้เก่งมาก
แควกกับแควก
ไงบ้างเวทไอติม
เย็นดีครับ
อืม
อากาศร้อนๆกินไอติม
ถ้วยละยี่สิบห้าบาทเองเขาลดให้นะสองถ้วยห้าสิบ ถูกมากร้านนี้นี่ ไปดูให้อ่อนอ่อนอ่อนกินยัง
อย่างนี่มีฟักเฮ้ยทำไมถูกจังตอนแรกคิดว่าถ้วยละ
ก็ตอนแรกคือเขาบอกว่า มึงบอกว่าร้อยหนึ่งเขาเขาจะบอกร้อยกูเลยยืนดูยืนยืนรอ
เหรอ
ที่มึงเขาบอกว่าร้อยใส่เนี่ยอร่อยคืออร่อยแล้วมึงบอกว่า ร้อยหนึ่งเหรออะไรเนี่ยกูก็เลยยืนดูว่าเขาจะเห็นเขาเงียบเขาไม่บอกยี่สิบห้าเขาบอกพอมึงบอกร้อยหนึ่งเหรอเขาก็เงียบกูก็ยืนรอ
กูได้ยินหลอยเป็นร้อยไง
อำนาจจะเก็บอะถ้าไม่มีวิทย์อะ
ยืนเฝ้าดูเขาจะเก็บร้อยหนึ่งไหม ก็บอกร้อย